Three, two, <laughs> one. Capture the point. Oh, you Ready. Okay, ready. Hi. Uh, no, gun. Gun. No no, go first. Uh, first. blood. Oh, it's it's so I'm so it's my hand, right? Opponents captured the point. I Thirteen oh, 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 captured the point Opponents oh, captured the point อาไปกินโอ๊ะโอ้แตกเอามีดไปไหนหมีดมาแล้วเชือนไาเชือนก็ย โอ้แตกป๊ป้าฆ่าได้3คิวตาย6นี่แหละโอ้แตก

ตกันันหวป <laughs> เราต้องไปแย่งอะไรสักอย่างหรือเปล่าอ๋อเราต้องโฮตรงนี้ไว้ให้หนานที่สุดโอ้แตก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  โอ้ทำไมมันนั่นนะดีทำไมมันโทรกับปลาวะ Your team captured the point. ยักษ์ใหญ่โอ้แตก <c oughs> รออะไรเรารออะไรเราแ,แทงที่หัวเลยลูก <c oughs> ได้ทนะูฮันเด็ดแล้ว all the way ป๋าเห็นแล้ว <c oughs> โอ้ทำเยอะจังทำไมมันเยอะจังเลยถอด <c oughs> แตกไปสองโอ้แตกเองเรดเรดยังวินอยู่นะลูก มันแทงหัวป้าแตกเลยว่ะอ yeah, <c oughs> มันปามีใส่หัวเลย defeat. ไหนดูดิปาร์ตี้สองฆ่าได้สิสามคิวสกอร์โหตาเยอะอยู่นะ <c oughs>